ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านล่ะก็กำลังอยู่กับแสงแดด พองอำไพเนาะพี่น้องเนาะ แก้หนาวพี่น้องผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีล่ะครับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพาพี่พาน้องใส่ไว้หมู่บ้านนี่ได้รุ่นน้ำกันแหละ ถือกว่าถือกกับไปพร้อมกันนี่แหละพี่น้องผมกับหนูหางยาวหนูท้องขาวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่าบ่าวมีนี่สิคาดการถือกบ่สิมานบ่ บ่พูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลยพี่น้อง เหมือนเดิมคือเก่าแหละครับพี่น้องผมบริเวณนี้ ป่าทางใน มันมี พ่อดูหนูหางยาว เพราะฉะนั้นแล้วมาเอาไปขัวก่อนนะพี่น้องผม แพงเด้หนูหางยาวบ้านบ้าวมีทางอื่นที่มีผู้มีเขาเนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจสิมูลค่ามันก็อาจสิถูก แต่ว่าบ้านบ้าวนี่หากินยากแพงพร้อมพี่น้องเอ้ย แพงพร้อมขอบอกกันไว้ซ้ำนี่เลยพี่น้องผม ไปเบิ่ง ไปลุย ไปชม ไปเชียร์กันพี่น้องผม เป็นห้างหนูทองขาว อยู่ทางเทิงนั่นคือห้างหนูทองขาวพี่น้องแหล่ๆดำๆนั่น เอาสู้ไม่เบิ่งปฏิว่าว่ามีสี่โบยสี่เบ้ไปแมนอยู่บ่ว่าสันเบิ่งเอานั่น นั่นพี่น้องนั่นละห้างหนูทองขาว อยู่สูงเพิ่นนี่ ย่ามมีบักม่วงกวนน้ำพื้นดินโอ้ย พอได้อยากได้กินพี่น้องผมก็บ่แม่นถือว่าหลายหลวงอีหยังดอก ออกตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อคันถือสัตว์อื่นที่บ่แม่นหนูท้องขาวมันเป็นสัตว์ไอ้ ที่เฮาบ่คุ้นบ่เคยบ่เป็นตาเอาบ่าวมีสิปล่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวมีสิถือโอกาสปล่อยเลย <coughs> แต่เก่าแต่ว่าตีหาบ่าวมีลืมมาเนี่ย บ่าวมีนาสิมาตะวางตีสี่นี่พี่น้องนี่บ่อน้ำแล้วก็บริเวณหมู่นี้มันเป็นป่าเบิดนะแหล่งน้ำมันมีหม่องเดียวบ่าวมีคิดว่าสัตว์ป่านี่ มันต้องมาร่วมตัวกันอยู่แถวนี้นะคันเดาบ่ผิด บ่าวมีเพิ่นคือตื่นจักหน่อยตอนละ นี่ ไปหลังแรกพี่น้อง เบิ่งกัน บ่แน่ใจดอกครับคันหมานกับหมานบ่หมานกับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คันบ่ถือก็สิเอาข้างไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือบ่เนาะ ลั่นอยู่ดิพี่น้องลั่นอยู่ลั่นอยู่ลั่นอยู่ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าตัวอีหยังถือพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันใกล้ๆกงลั่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งกงกงลั่นพี่น้องผม กงลั่นเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกกับหมาแล้วพี่น้องผมถ้าเป็นสัตว์อื่นที่บ่แม่นหนูกับหนูหางยาวกับหนูท้องขาวหรือหนูขมนั่นอยู่นี่หนูขมก็มีบ่าวมีสิปล่อยเอาตามนั่น เว้าแล้วบ่ขึ้นคำพี่น้องผมคำใดคำนั้นนายพรานลูกผู้ชายไป ไปรุ่นกันมันเป็นตัวอีหยัง ขออย่าให้เป็นอย่างอื่นเด้อ เอาลงบ่ได้ได้คลิป อุ้ยตายหนูขมเลยบูพี่น้องผมเบิ่งกันชัดๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันชัดๆ <laughs> อุ้ยมือหลังตรงง่ายไปหันบาทนี่ มือแรงหางอีกพี่น้องผมแนวนี่นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นหนูขมพี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หนูขมเป็นตัวแนวใดเบิ่งเอาพี่น้องผมนี่แหละคัน บ้ามีบ่เป็นโม่เม่เองพี่น้องพอดีหัวหน้าเพื่อนเพื่อนเคยเอาไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่านี่แหละหนูขมพี่น้องผม ถือกพี่น้องผม กับบ้ามีก็อยากว่าหนูท้องขาวนั่นแหละวะแต่ว่าขนมันต่างพี่น้องเบิ่งขนนี่นี่ ขนต่างกันบ่พี่น้องผมนี่ นี่ขนมัน โตสีคล้ายกระแตขนคือกระแต โตน้อยพี่น้องเพิ่นนี่ หัวน้อยโตน้อย โตปุ่มโตสั่น แต่ว่าเป็นหนูขมเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเขาเอิ้นหนูขมพี่น้องผม จัดไป จัดไปพี่น้องผม ก็บ่ชัดละเย็นเอา อีกกงซะเลย โอ้หมานก็ว่าอยู่ต้นไม้สูงๆนี่พี่น้อง นี่ต้นไม้สูงๆประสบความสำเร็จพี่น้องผมหลังแรกก็ได้แล้ว ก็ว่าหนูขมเลยละบ้านบ้ามีเอิ้นน่าสิเป็นหนูขมหรือหนูท้องขาวบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บ้ามีว่าเป็นหนูขมนั่นล่ะนี่ นี่ หนูซิ่งบ่แม่นแท้พี่น้องผม หนูซิ่งบ่แม่นแท้หากินแนวนี่ เอาไป <laughs> เฮ้ยหวาน ไปพี่น้องผม นี่ บ่ห่องบ่ใด ได้หนูขมตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปไป โอ้หมานพี่น้องผม นี่ได้ไหม เขายังว่าคนดวงดี นั่น ได้การ ไป ต่อพี่น้องผม ไปต่อกันเลย ตายย่าง อยู่นี่ก็สิเป็นตะถึกอยู่ดิพี่น้อง ว่ามีพยายามเบิ่งร่องรอยว่ามันมีหยังมาเหยียบมากินบ่นะแต่ว่ามองนี่บ่เห็น มากินน้ำบ่เห็นพี่น้อง ไปกัน ต่ออีกกงหนึ่งอยู่หั่น ถือเด้อ ถือเด้อ ลั่นอีกพี่น้องผม คือบ่เห็นตัววะลั่นแล้วลั่นแล้ว มันลักลั่นบ่เฮ้อพี่น้อง โอ้ย เอา มีตัวพี่น้องผม มีตัวแต่บ่หูตัวหน่อยตัวใหญ่ มีตัว ยี่ฮ่าฮ่า เอาคือตัวหน่อยแท้บาดนี่ โอ้ยหนูขมอีกตัวหนึ่งพี่น้องผม <laughs> ได้การว่าพี่น้องผม บ้าวมีบอกแล้วแถวนี้เสียวเขามาอ้อยมันอีกตั้งหาคุณตัวนี่ เสียวเขามาอ้อยอีกพี่น้องผมเบิ้ง เบิ้งผู้มีประเทศเบิ้งร่องรอยพี่น้อง หาหนูขมไปขัวพี่น้องผม สุดยอดแต่ว่าตัวนี้น้อยหนูขมของแท้ยุ่นแล้วบ้าวมีว่านี่หนูซิ่งบ่แม่นนะพี่น้องเนาะ บ่น่าสิแม่นหนูซิ่ง เบิ้งเบิ้งแล้วนี่พี่น้องคือจังไดก็บอกบ้าวมีมาเด้อครับเด้อท่านใดสมาชิกท่านใดที่มีความหูความใดก็บอกบ้าวมีมา ว่ามันคือหนูหยัง บ้านบ้าวมีพอดีหัวหน้าทีมงานพื้นพื้นเพิ่นบอกว่านี่คือหนูขมว่าซั่น เดี๋ยวเอาไปคั่วไปจัดการพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปต่อบาดนี่ กำลังใจมามือแรงห่างต่อพี่น้องผมเหยื่อเป็นเหยื่อกล้วยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเหยื่อกล้วย ลังนั่นเด้ อยู่หันพี่น้อง มือแรงห่างไว้พี่น้องผมห้วยคันที่มันสิได้คู่กงแนวนี้ โอ้ยลั่นบ่นอนนั่นแหม บ่ลั่นคือพี่น้องผม บ่ลั่นบ่เป็นหยัง บ่ลั่น เออ บ่ลั่นพี่น้องผมกงนี่บ่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลั่นบ่มีหยังเลยบุนี่ ก็จังว่ากันใหม่บ่ลั่นกับบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาคันสิว่าบ้ามีเว้าโพดได้สองตัวอยู่ดอกเอาไปเผา อันนี้บ่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะ คันสิย้ายมองก็ต้อง ย้ายไปทางพี่แหละพี่น้องผมไปว่ากัน ไป ลุย ทำเลเหมาะกันดอกคือสิบ่มาว่ะ ไปไปพี่น้องผม เห็นบ่ถือก็อยากย้ายอยู่ดอกมื้อนี้จังย้ายเข้าแรง ลั่นให้บ่น้อลั่นให้เด้อโอ้ยบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย เอ้าคือแปลกแท้วะ คือแปลกแท้วะ บ่ลั่นพี่น้องผมบ่ลั่นเลยกงนี่ก็ได้ กงนี่ก็บ่ลั่นเด้อพี่น้องเด้อนั่น บ่ลั่นบ่ลั่นเอ้า เอ๊ะ สร้างความงุนงงสงสัยให้กงนี่เป็นตาลั่นคักก็บ่ลั่น เอาเอาเอาไปทนแล้วพี่น้อง ไปไปเอาสองหลังนั่นของเฮากะเสียลำลาพระจากพี่น้องไป ได้หนูสมใจอยู่แต่ว่าบ้ามีก็ยังที่ซี่กงนั่นล่ะมันบ่ได้สิย้ายแล้วก็หาแนวมาห่างต่อพี่น้องไป ไปลุยกันเลยพี่น้องผม เฮ็ดจังไดเอากินจังไดล่ะมันคือตัวหน่อยแต่ว่าก็ได้สองตัวอยู่ดอก เออเออเออครับผมเอาได้สองตัวเนาะพี่น้องเนาะได้สองตัวจังไดกะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองทุกไลค์ทุกซับทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดการตามมีค่ากับเฮาเบิดเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมสมใจพี่น้องกะได้อยู่บ่แม่นว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะกะได้อยู่บ่แม่นว่าบ่ได้ลุย